ดึงเอา
ไส้ใหญ่เฮ้อ ไส้สุดเนาะ เห็นปะ
เออ ไส้สุด ไส้ใหญ่พี่น้อง
จะแซ่บเลย แขกมาพี่น้อง แขกมา
ต้มปอดต้มไส้พี่น้อง
บ่าวแดกครับ สไตล์แอดครับ ช่างแอด ครับ สวัสดีอีกเทื่อนึงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา มา เห็นหน้า
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบครับ มื้อนี้มากับพี่อ้ายนะครับ มาได้ยังมา
โอ้ มื้อนี้ได้ไส้
ไส้ใหญ่
ไส้ใหญ่หมูพี่น้อง
นี่เขาเอิ้นว่าหยังนะ กินปอดกินไส้
กินปอด นี่ก็ปอด ต้มปอดพี่น้องเอ้ย เปีย
ปอดมาเป็นคู่เลยพี่น้อง ปอดหมูกับไส้ใหญ่หมูนะครับ มากินกับ
ไส้เปียๆพี่น้อง มากินกับ
แจ่ว นี่
นี่พี่น้อง
แจ่วส้มๆพี่น้อง
แจ่วส้มๆ บ่
บักพริกสด เอาคนละถ้วยเลยนะครับ ผักแกล้มก็มีหลายอยู่เนาะ
มีหลายแนว บักถั่ว ผักกาดขาวพี่น้อง
ครับ ต้นหอมผักชีเนาะ ผักชี บักแตง
บักแตง
มีข้าวเหนียวมานำพี่น้อง
ข้าวเหนียวเจ้าเก่า
มา ลุยเลย ลุยลุยลุยเลย
ข้าวเหนียว
ฟ้าวพี่น้องมื้อนี้
ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนนี่แซ่บพี่น้อง
โอ้ แก่ข้าวแน่แม่ <laughs> จังหน่อย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
แก่ข้าวแน่
แก่พอกินข้าวแซ่บซื่อๆดอก ต้อนรับพี่อ้ายเพิ่น
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เอาแก่ข้าวแล้วเจ้าลุยเลย
โอ้ย
เอาเลย เอาปอดก่อนหรือเอาไส้ก่อนก็ได้ เอาเลย
โอ้ย ใส่แล้วก่อน
จัดเลย
ใส่พี่น้อง
ไส้ใหญ่แซ่บเลย ผมก็ขออนุญาตคือกันนะครับ
ใส่พี่น้อง นี่ โอ้ย กับแจ่วน้ำพริกพี่น้องเอ้ย
โอ้ ใส่ไปแต่มื้อนี้ โอ้ ใส่หัว <laughs> บ่ได้หั่นเด้อพี่น้อง มันดึงได้อยู่เนาะ นี่ โอ้ อ่ะ วางนี่
โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย
แต่ผมก็บ่ได้กินไส้นานเลยเนี่ย
กับข้าวเหนียว
แซ่บเลยล่ะ
ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง ข้าวเหนียว ไส้ตกพี่น้อง ดึงเอา
ไส้ใหญ่เฮ้อ ไส้สุดเนาะ เห็นปะ
เออ ไส้สุด ไส้ใหญ่พี่น้อง
จะแซ่บเลย
ครับ ครับ
ทำไงปวด
ปอดพี่น้อง
มีแขกมาหาพี่น้อง
ปอดกับปอดที่เปี้ยพี่น้องเลย ดึงเลย โอ้ โอเล่เลยไป
มาครับมามา มาครับมามา แขกมา ครับป่ะ
แซ่บ
แจ่วเดี๋ยวพอดีป่ะ
แซ่บพอดี
เป็นยังแจ่ววะ อารมณ์อย่างไรอย่างที่
ใส่สูตรพี่น้องเว้ย ค่อยๆ
นี่ปอด ยกตัวแจ่วให้เอาจิ้มแจ่วมันบ่เห็นนี่ตรงคอมันพี่น้องตรงคอ ไปหาปอดมัน
แซ่บ นี่กระพักไปหน่อย แซ่บ
ปอดก็ใส่ไม่ยังแซ่บ แต่ละคนมักเนาะ
ทุกคนมัก
มาครับมากินข้าวน้ำกัน
มาเลยมา
มีแขกมาพี่น้อง มาเดินมารวมวงได้
พี่น้องมันมา
จอด
โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดยอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มา
กินข้าวกับยางเนาะครับเนาะ
มา
ต้มใส่ต้มปอด
โอ้
แขกมาพี่น้องแขกมา
ต้มปอดต้มใส่พี่น้อง
เบาแดกครับสไตล์แอดครับช่างแอดครับสวัสดีอีกเดือนนึงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผู้ชมครับผม
โอ้พอได้กินยังกินเนี่ย
สไตล์แอดกับเบาแดกนะครับ มาหยิบวะหยิบก่อนวะ
เอาเลยเอาเลยครับมาปั๊บปั๊บปั๊บ
ตามสบายเลยครับ
เพิ่นมาทักทายเดี๋ยวคลิปไปเมืองคลิปเพิ่นนำนะพี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวผมจัดแล้วผมก็จะไปต้อนรับเพิ่นนะครับ ถ้าเขามาเห็นช่วงนี้ก็ฝากติดตามสไตล์แอดเนี่ยนะพี่น้องเด้อสไตล์แอดกับเบาแดกนะครับทั้ง YouTube ทั้งเพจนำนะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ต้อนรับเพิ่นดีๆบัดนี้เดี๋ยวผมจัดคลิปนี้ก่อนพี่น้อง เพิ่นมาใหม่ๆเพิ่นนั่งพักก่อน
ก็แซ่บไป
แซ่บบ่ปลาแซ่บปะ
แซ่บแซ่บ ก็จะปาดไปใช่ไหม
มันบน ปอดมันนุ่มเนาะ
มันนุ่มละ สุดยอดพี่น้องเอ้ย พี่เปียแซ่บ
บ่กุยเนาะ บ่คาวนั่น
ผักชีหอมพี่น้อง
ตรงอันนี้มันสิแซ่บ เป็นเนื้อครับ อันนี้มัน
ไปดูก่อน
เอา แซ่บเลยเนี่ย ปอด
แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้
นุ่มเนาะ
พี่น้อง นุ่ม แซ่บ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้เป็นอันนี้ไหม นี่แหละ ตัวคอมัน
แซ่บ
ตัวคอมันกระดูกมัน กระดูกอ่อน
กับข้าวเหนียว
นี่ อ่ะ พี่ไอ้ เนื้อมันนี่
มา
นี่มันเอาตัวนี้นี่
โอ้ นี่แหละ
นั่นแหละมันแซ่บมัน
แซ่บ ยำปอดปอดปอดอย่างดี พี่น้องเอ้ย
มันจะมีเนื้อมันเนาะ เนื้อก็มันกระดูกอ่อนมัน อ่ะ หั่นอย่างนั้น
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
บ่มีลม
ลมบ่มีเลย
เอา เต็มเขียง อยากกินไส้ก็กิน อยากกินปอดก็กินแบบนี้แหละ ก็เอิ้นต้มปอดต้มไส้ ลมบ่ผ่าน มันเลยฮ้อน
ลมบ่มี ฝนสิตก
เอามันบ่
เอา
เอาจังซี่นี่ฝนสิตกบ่ เด้ มันเนื้อมัน มันคอมัน
ปอดพี่น้องเอ้ย ต้มตับต้มปอดพี่น้อง
ที่เป็นน้ำเงินใหญ่ปกๆ ลูกปอดมันแซ่บไปพี่น้อง
หลอดคอปอด แซ่บ
เป็นกระดูกอ่อนเนาะ
สุดยอด กินผักสด พี่น้องเอ้ย แซ่บ
เดี๋ยวระบุพี่อาจกินไปก่อนนะ เดี๋ยวไปคุยกับแขกแป๊บนึง เดี๋ยวผมมานั่งกินต่อพี่น้อง นี่ครับ ยังมาเบิ่งล่ะ
พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นไปคุยกับแขกพี่น้อง ให้พี่อ้ายกินผู้เดียว กินชุดนี้แซ่บพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาหา โอ้ แซ่บ แซ่บไปเลยพี่น้องเอ้ย ผักพี่น้อง บ่ค่อยมักผักสดพี่น้องเอ้ย แซ่บ <coughs> โอ้ มีผัก ผักมากพี่น้อง โอ้ ปอกนี้พี่น้อง ขออนุญาตซอยจักหน่อย
บ้านไหนลูก
ปอดจักหน่อยพี่น้อง นี่ แซ่บๆ
เป็นจั่งใด
อ่ะ โอ้ แซ่บ
<laughs> เดี๋ยว ครับ มื้อนี้ เอาก้อนนี้ก่อน ทำนี้ก่อนปะ
โอ้ เดี๋ยว
เช็ดปากก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย จะคำนะ อ่ะ พี่น้อง คำนี้ โอ้ แซ่บ
<laughs> ครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ พอดีแขกเพิ่นมาเยี่ยมนะครับ เป็นช่องบ่าวแดกแชนแนลนะครับ ที่เคยมานั่งในกัน กินนำกัน แซ่บนำกันในช่องอยู่นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นชื่อช่องสไตล์แอดนะครับ ก็ติดตามเพิ่นได้ทาง YouTube นะครับ กับเพจ Facebook นะครับ บ่ว่าจะเป็นช่องสไตล์แอด หรือว่าช่องของบ่าวแดกนะครับ ก็ไปติดตามเพิ่นได้นะครับ มื้อนี้เพิ่นมาหานี่ก็สิได้คอลแลบ สิได้กินนำกัน เดี๋ยวตามไปเบิ่งช่องอีแอบแซบ แล้วก็ช่องบ่าวแดก แล้วก็ช่องสไตล์แอดนะครับ ที่มีความแซ่บๆมาฝากพี่น้องครับ แต่มื้อนี้เอาคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
คลิปนี้เอาไว้ขอแค่นี้แหละพี่น้อง
เนาะ ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ก่อน พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ